เป็นยังไงบ้างวันนี้ได้มาร่วมเขาดาวเวทีแรกเลย วันแรกเลย
ไม่เชิงแรกวะ
เปิดวันนี้เปิดวันแรก
วันนี้วันแรกอะวันแรก
อ๋อวันนี้วันแรก ดีใจครับที่ได้กลับมา เพราะว่าปีที่แล้วก็เล่นที่นี่ แล้วก็เรา ดีใจที่ได้เจอคนที่มาดูพวกเราอยู่แล้ว <laughs> ครับเสมอครับ
มีเตรียมโชว์พิเศษอะไรไหมคะวันนี้
ก็ผมว่าทุกๆโชว์เราเดี๋ยวนี้เราจะเล่นไม่เหมือนกันนะครับปกติแบบว่าเราจะค่อนข้าง มาดูเราจะแอบมาดูคนดูแล้วก็เลือกเพลงจากตรงนั้นครับผมเพราะฉะนั้นทุกโชว์ก็จะมีความไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ครับ
ปีนี้เป็นมาเล่นปิดวันแรกด้วยเป็นยังไงบ้าง
วันนั้นไม่ได้ปิดวันนั้นเราเล่นแบบเล่นวงแรกๆ
วันนี้เรา
อ๋อ
ใช่วันนี้เล่นปิด
เป็นวงปิดเลยนะวันแรกด้วย
พอเวลามีคำว่าปิดอยู่คือกดดันครับ <laughs> แต่ว่า ก็ถ้าคนสนุกเราก็สนุกไม่ได้อะไร
ก็เดี๋ยวเอาให้สนุกสมกับการที่ต้องปิด
ก็ต้องปิด
ใช่ครับ
รายการฝากเชิญแฟนมาร่วมงานเขาดาวปีนี้ที่พารากอนเลยค่ะ
ครับ30 31นะครับ ยังมากันได้นะครับ มีศิลปินมากมายนะครับ แล้วก็มาร่วมฉลองสิ้นปีที่พาร์คพารากอนนะครับ
แล้วก็ ขอให้สนุกครับผม อาจจะไม่ได้เจอพวกเราแต่ขอให้สนุกครับผม
อ่า
แต่ว่าวันนี้ได้มาสนุกกับพวกเราแน่นอน
แต่วันนี้เจอพวกเราครับผม
ครับจะพวกเราแน่นอน
เนี่ยครับอีกแป๊บเดียวเนี่ย
ถามถึงคอนเสิร์ตที่มาเล่นครั้งแรกเลยค่ะเป็นยังไงบ้าง
Big Mountain ครั้งแรก
ไม่ใช่
ใหญ่
คอนเสิร์ตใหญ่ที่ผ่านมา
อยากจัดอีก
ยังจะดีครับ
เมื่อไหร่จะได้จัดอีกเนาะ
เมื่อไหร่จะได้จัดอีก
ความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างคะที่จัด
ความรู้สึกคือทุกครั้งที่ขับรถผ่านโชว์ดีซีจะแบบ คิดถึงอ่ะแล้วก็รู้สึกว่า โอ้เราจัดไปแล้ว
แล้วนี่เราเพิ่งปล่อย live album ไปด้วย
อ่า
ก็คือถ้าใครได้ไปฟัง live album เนี่ยครับซึ่งมันมาจากคอนเสิร์ตใหญ่ก็คือฟังกดเพลงแรกเท่านั้นแหละจะเหมือนได้ warp กลับไปโชว์ DC เลยอะไรเงี้ยครับ
ยาวๆครับ
นี่ผมก็ warp กันอยู่ทุกวันแล้วก็รู้สึกว่าอยากจัดอีกเมื่อไหร่จะได้จัดอีก
มี คนที่ไม่ได้มาแล้วฟังแล้วบอกว่าเชื่อเอ้ยวันนั้นคุณน่าจะไป <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมีคนบอก
มีเหมือนกันเป็นเพื่อนของเพื่อนบอกว่าแบบ จำไว้นะว่าอย่าพลาดคอนเสิร์ตใหญ่บอกตัวเองและจำไว้นะอะไรอย่างนี้ใช่จำไว้นะครับ
อ่า <laughs>
อย่าพลาดคอนเสิร์ตใหญ่นะครับ
ซึ่งก็มีแฟน แฟนเพลงใหม่ไปฟังด้วยแล้วก็ได้ฐานแฟนคลับเพิ่มด้วย
ใช่ ใช่
ใช่ครับ
ดีใจ
ไมโลเป็นยังไงบ้างคะ
ดีเลยครับได้ฟังแล้วก็คิดถึงวันคอนเสิร์ตใหญ่ไม่ใช่แค่คนดูหรอกครับที่บอกมาว่า อยาก แบบว่าคิดถึงวันนั้นเลยครับพวกเราก็คิดถึงเหมือนกันอยากจัดอีกอยากเล่นอีก ให้ทุกคนอยู่
ครั้งหน้าเราคิดว่าเราจะแบบใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกไหม
โอ้ใหญ่ขึ้นแน่นอนครับอยากใหญ่ขึ้นอยากจัดใหญ่ขึ้นแน่นอน แล้วก็อยากจัดแน่นอน
จะไปแบบไปถึงราชมังอะไรอย่างเงี้ยคะ
โอ้
โอ้
แพง
อาจจะยังครับ
อาสมัครอาจจะ
อาจจะยัง
อาจจะยัง
แบบใหญ่ใหญ่ใหญ่ไปหน่อย
อาจจะยังครับ
เออ
ครับแต่ว่าใหญ่ขึ้นแน่นอน
แล้วเป็นยังไงบ้างปีนี้เรามีแบบทัวร์คอนเสิร์ตแบบหลายที่มากเลยงานแน่นมากเรียกได้ว่าปีนี้ก็คือเป็นปีใหม่ของเราเหมือนกันนะ
ก็เป็นปีเอ้ยปี <laughs> เป็นปีแรกที่เราไม่ได้ปล่อยเพลงครับแต่ว่าได้ทัวร์คอนเสิร์ตในแบบที่มันไม่เคยทำมาก่อนเช่นคอนเสิร์ตใหญ่เช่นต่างประเทศ
เออ
อะไรเงี้ยครับผมก็ถือว่าเป็นปีแห่งการทดลองการทำโชว์ใหม่ๆแล้วก็การไปเล่นที่ใหม่ๆเจอผู้คนใหม่ๆครับผมเจอคน จีนเจอคนอินโดเจอคนมาเลเจอคนเกาหลีครับผมสิงคโปร์
สิงคโปร์
อะไรครับฟิลิปปินส์ครับผมก็ทุกที่ต่างกันหมดเลยครับผมแล้วก็ได้เจอคนไทยจังๆคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกก็ต่างกันเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ฟิลิปปินส์
แล้วบรรยากาศเราไปเล่นต่างประเทศเป็นยังไงบ้างแฟนๆเราร้องเพลงเราได้บ้างไหม
ร้องได้ทุกเพลงเกือบทุกเพลง
เออ
พูดไปเรียนภาษาไทยเพื่อที่จะมาบอกกับพวกเราว่า ขอบคุณมากนะคะ ที่ทำเพลงออกมา
เออ
แล้วก็ คือเขาร้องได้จนผมตกใจว่า เขาแบบจำเนื้อเพลงกันนานไหมหรืออะไรเงี้ยเขาร้องเป๊ะมากแล้วร้องดังแล้วแบบร้องเพราะด้วยดีใจมากครับ
แล้วก็พูดเรียนพูดภาษาเขาเรียนพูดภาษาไทยกันเยอะด้วยแบบ
เรียนพูดภาษาไทย
เก่งมากหล่อมากอะไรอย่างนี้
เก่งมาก ก็จะตะโกนขึ้นมา
<laughs> ใช่ครับ
มีบอกว่าบางคนเรียนภาษาไทยเพราะเพลง TillyBirds เลยก็มีบอกว่าอยากเข้าใจเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ยร้องตามได้
แล้วก็
คือด้วย
ทุกประเทศคนดูต่างกันครับคนดูต่างกัน energy คนดูจะต่างกัน บางประเทศจะเสียงดังกว่าบางประเทศบางประเทศคนดูจะคึกคักกว่าบางประเทศบางประเทศคนดูจะร้องเพลงเพราะกว่าบางประเทศอะไรอย่างนี้ครับผม
แล้วปีหน้าเราจะมี plan ปล่อยเพลงใหม่ใช่ไหมคะหรือว่ายังไงแฟนๆจะได้ฟังเพลงใหม่ไหม
อัลบั้มเลยครับ
ปีหน้ามีอัลบั้มใหม่ครับ
เออจะปล่อยสักประมาณ กี่เพลงดีคะก่อนเลยเดือนแรก
เดี๋ยวก็จะมีตาม step นะครับเดี๋ยวมีซิงเกิลมาก่อนครับผมก็ยังไงรอติดตามได้ครับมาอีกไม่นานแล้วครับอีกไม่นานก็จะมาแล้ว
คือปีนี้ไม่ได้ปล่อยเพลงปีหน้าคือแบบข้ามเลยครับปล่อยแบบรัวเลย
จัดเต็มแน่นอนเลย
จัดเต็มเลยครับ
โอเคถ้างั้นฝาก ผลงานนิดนึง
ครับ ฝากอัลบั้มของพวกเรานะครับ It's Gonna Be TillyBirds Live Concert นะครับฟังได้แล้วทุกสตรีมมิ่งนะครับแล้วก็ปีหน้าจะมีอะไรให้ฟังนะครับจะมีอัลบั้มหรือเปล่าจะมีเพลงไหนบ้างก็อย่าลืมติดตามพวกเราแล้วก็จะช่วย TillyBirds นะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
ปีใหม่ก็ไม่ได้ไปไหนก็ฝากฟังอัลบั้ม It's Gonna Be TillyBirds Concert ได้นะครับเผื่อว่าจะว้าไปเจอกันในความคิดหรือในความฝัน
งั้นอวยพรปีใหม่แฟนๆนิดนึงค่ะ
ครับขอให้ปีหน้านะครับทุกคนได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำนะครับได้ ทำอะไรที่ฝันไว้ได้ทำอะไรที่คาดหวังไว้นะครับขอให้สำเร็จนะครับ พวกเราเช่นกันนะครับแล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนครับสวัสดีปีใหม่ครับ
แล้วก็ปีใหม่เดินทางปลอดภัยครับทุกคนครับ
โชคดีครับ
สวัสดีครับ